ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ โรงเรียนดำรงราษฎร์สงเคราะห์ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย รางวัลพระราชทาน จากผลงานและความดี ยืนยงคงศักดิ์ศรี คู่พวกเราชาวดำรง โรงเรียนดำรงราษฎร์สงเคราะห์ เดิมชื่อว่า บำรุงกุมารี ดำเนินการเรียนการสอนโดยใช้อาคารเรียนรวมกับโรงเรียนชาย สามัคคีวิทยาคม ต่อมาพระยาราชเดชดำรงและราษฎร ได้แยกมาตั้งโรงเรียน ณ ที่ตั้งปัจจุบัน และเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนสตรีประจำจังหวัดเชียงราย ดำรงราษฎร์สงเคราะห์ เริ่มทำการสอนตั้งแต่วันที่ 17 พฤษภาคม 2476 ปัจจุบันเปิดทำการเรียนในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 รวม 72 ห้องเรียน ตั้งอยู่บนพื้นที่ทั้งหมด 13 ไร่ 1 งาน 53.4 ตารางวา พื้นที่ส่วนหนึ่ง เดิมเป็นคุ้มของเจ้าหลวงเชียงราย พระยารัตนานาเขต ประกอบด้วยอาคารหลักดังนี้ อาคารบำรุงกุมารี อาคารศรีรัตนานาเขต อาคารราชเดชดำรง อาคารพิทักษ์พงษ์เชียงมั่น อาคารพันธุมติรัตนา ทั้งนี้อยู่ภายใต้การบริหารจัดการของนายอดุล นันบัญชา ผู้อำนวยการโรงเรียน และรองผู้อำนวยการได้แก่ รองผู้อำนวยการฝ่ายอำนวยการและรักษาการแทนฝ่ายวิชาการ นายสมบูรณ์ ภูลพินโยยศ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทั่วไป นายวีรชัย จูทภักดี รองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักเรียน นายสุภวิทย์ ตาล่า โรงเรียนดำรงราษฎร์สงเคราะห์ก่อตั้งขึ้นและดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอน ภายใต้ปรัชญาของโรงเรียน คือ ความรู้ดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม ประพฤติตนตามหลักคติธรรมของโรงเรียน คือ นิมิตตัง สาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายแห่งคนดี และภายใต้วิสัยทัศน์ โรงเรียนดำรงราษฎร์สงเคราะห์ เป็นผู้นำการพัฒนาผู้เรียนให้มีศักยภาพเป็นพลโลก มีทักษะทางการคิด มุ่งสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ เทียบเคียงมาตรฐานสากล มีคุณธรรม จริยธรรม ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยยึดการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ เอกลักษณ์ของสถานศึกษา คุณธรรมนำชีวิต พัฒนาศิษย์ด้วยจริยธรรม อัตลักษณ์ของสถานศึกษา ลูกดำรง รักศักดิ์ศรี กิริยาวาจาดี มีน้ำใจ ไหว้งดงาม โรงเรียนได้รับการคัดเลือกจากกระทรวงศึกษาธิการให้เป็นสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลพระราชทานระดับมัธยมศึกษาขนาดใหญ่2ครั้ง คือในปีการศึกษา 2531 และปีการศึกษา 2547 ผลการดำเนินงานของโรงเรียนมีดังนี้ 1. ความเป็นเลิศทางวิชาการ ระดับนานาชาติ ประเทศ และระดับภาค โรงเรียนดำรงราษฎร์สงเคราะห์ได้รับการคัดเลือกจากสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ร่วมกับองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ส่งโครงงานที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ ในการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับประเทศ เข้าร่วมประกวดและแข่งขันในงาน Intel International Science and Engineering Fair หรือ Intel ISEF 2015 ณ เมืองพิตสเบิร์ก เพนซิลเวเนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่องการศึกษาพฤติกรรมและปัจจัยที่มีผลต่อการพ่นใยเพื่อผลิตแผ่นใยไหม โดยนายธนานนท์ หิรัญวณิชชากร นายณัฐพงษ์เชื้อสิริถาวร นางสาวสุทธิลักษณ์รักดี และมีครูสุทธิพงษ์ใจแก้วเป็นครูที่ปรึกษา ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งดังนี้ 1. First Place Grand Award in Animal Science ได้รับเงินรางวัล 3,000 ดอลลาร์สหรัฐ 2. Best of Category in Animal Science ได้รับเงินรางวัล 5,000 ดอลลาร์สหรัฐ 3. รางวัลค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการเดินทางเข้าร่วม European Union Contest for Young Scientists 4. Sigma Xi The Scientific Research Society First Life Science Awards ได้รับเงินรางวัล 2,000 ดอลลาร์สหรัฐ
From Chiang Rai, Thailand, Natapong Chua Surathaworm and Tanon Hiran Wanich Chakaran and Sut Hilik Rakadi.
Thank you, Intel ISEF.
สำหรับเรื่องการศึกษานั้นผมขอแสดงความชื่นชมและยินดีกับเยาวชนไทย ที่ได้ไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติของเราในการประกวดผลงานทางวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาที่ใหญ่ที่สุดในโลกหรือ ISEF นะครับที่จัดขึ้นที่พิตสเบิร์กประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งผลงานของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาของไทยในเรื่องการศึกษาพฤติกรรมและปัจจัยที่มีผลต่อการพ่นใยเพื่อผลิตแผ่นใยไหม ก็ได้ รับรางวัลชนะเลิศมานะครับประเภทสัตวศาสตร์ ผลงานนี้พัฒนาโดย 1 นายณัฐพงษ์เชื้อสิริถาวร 2 นายธนนท์หิรัญวณิชากร และ 3 นางสาวสุทธิลักษณ์รักดี จากโรงเรียนดำรงราษฎร์สงเคราะห์จังหวัดเชียงรายนะครับความจริงเยาวชนของคนไทยนั้นส่งผลงานเข้าประกวดทั้งหมด 5 รายการ และประสบความสำเร็จโดยคว้ามาได้ถึง 9 รางวัลในรายการนี้นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีและชื่นชมทุกคนตั้งแต่ตัวเยาวชนเองอาจารย์ผู้ปกครอง รวมถึงทุกคนที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ ความสำเร็จครั้งนี้ถือว่าเป็นก้าวสำคัญของลูกหลานเยาวชนไทยซึ่งถ้าได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะทั้งภาครัฐภาคเอกชน นำไปขยายผลจนนำไปสู่ภาคการผลิตเชิงอุตสาหกรรมเชิงพาณิชย์ ก็จะสร้างมูลค่าเพิ่มได้ในอนาคตนะครับเป็นภูมิปัญญาของลูกหลานของเราเอง
กลุ่มแรกเป็นนักเรียนมัธยมตอนต้นจากโรงเรียนดำรงราษฎร์สงเคราะห์ซึ่งอยู่ที่เมืองเชียงราย นักเรียน3คนนี้ก็คือนางสาวสุทธิรักษ์รักดีนายณัฐพงษ์เชื้อสิริถาวรและก็นายธนาพงษ์หิรัญวานิชากร นี่คือทีมชนะเลิศ ของการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ในงาน Intel International Science and Engineer Fair ที่พิตสเบิร์กเพนซิลเวเนียอเมริกา ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่คือรางวัลที่เรียกว่า Best of the Best เลยนะฮะ
โครง ใช่ค่ะ Best of the Best Grand Award in Animal Science นะคะ โครงการของน้องๆที่ชนะเลิศเป็นโครงงานที่ศึกษาเกี่ยวกับตัวหม่อนไหม คือศึกษาพฤติกรรมแล้วก็ปัจจัยที่มีผลต่อการพ่นใยเพื่อผลิตแผ่นใยไหม ได้รางวัลที่1ไปทั้งหมด5รางวัลด้วยกันนะคะ
นี่ฮะ เก่งนะ
เก่งมาก
แล้วก็รวมถึงดูสิว่าศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเกษตรกรซะด้วยเนี่ย
ใช่ค่ะ
โครงงานที่ 2 โครงงานวิทยาศาสตร์เรื่องการพัฒนาสารยึดติดกล้ากล้วยไม้จากยางผลกาฝากโดยนายวัฒนธรรมของดีโดยมีครูนายเกียรติศักดิ์อินราษฎรเป็นครูที่ปรึกษาได้รับรางวัล Fourth Place Grand Awards ของสาขา Plant Science ได้รับเงินรางวัล 500 ดอลลาร์สหรัฐ โครงการที่ 3 นางสาวรุ่งฤดีบุญปันได้รับการคัดเลือกให้เป็นตัวแทนของนักเรียนไทยเข้าร่วมการประชุมนานาชาตินักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์ International Conference of Young Scientists ICYS 2015 ณ เมืองอิสเมียร์ประเทศตุรกี ซึ่งมีประเทศที่เข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 23 ประเทศ หัวข้อเรื่องการใช้ยางจากผลกาฝากเพื่อผลิตสารปลูกติดกล้ากล้วยไม้ ผลปรากฏว่า นางสาวรุ่งฤดีบุญปัน นักเรียนไทย สามารถคว้ารางวัลเหรียญทองระดับนานาชาติ ในการนำเสนอผลงานในครั้งนี้ ภาษาจีนมีนักเรียนได้ผ่านการสอบวัดระดับความรู้ภาษาจีน โดยได้รับประกาศนียบัตรความรู้ทางด้านภาษาจีน ระดับ HSK 6 และ HSKK ระดับกลาง รับรองโดยสถาบันขงจื๊อ กรุงปักกิ่ง ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน นางสาวซูเย็นแซ่ปัง ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 การแข่งขันแปลล่ามจีนไทย ไทยจีน 2 ภาษา โดยสำนักงานสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยประเทศจีน ปัจจุบันนางสาวซูเย็นแซ่ปัง ได้รับทุนการศึกษาระดับปริญญาตรีของมหาวิทยาลัยปักกิ่ง Peking University ประจำปีการศึกษา 2558 ภาษาญี่ปุ่น ทางโรงเรียนได้ส่งนักเรียนสอบชิงทุนของรัฐบาลญี่ปุ่น เข้าร่วมโครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระยะสั้นที่ประเทศญี่ปุ่น ในโครงการ International Exchange for Youth Between Japan and Thailand นักเรียนของเราได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการต่อเนื่องตลอดทุกปี และมีนักเรียนสอบผ่านการสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่นทุกปี การสอบวัดระดับดังกล่าวจัดโดย สมาคมนักเรียนเก่าญี่ปุ่นในพระบรมราชูปถัมภ์ Japan Foundation กรุงเทพ ร่วมกับสมาคมการศึกษานานาชาติประเทศญี่ปุ่น จัดสอบเป็นประจำทุกปี ปีละ2 ครั้ง นักเรียนที่สอบผ่านจะได้รับใบประกาศนียบัตรรับรองจากประเทศญี่ปุ่น และนักเรียนโรงเรียนของเราที่เข้าสอบวัดระดับความรู้ภาษาญี่ปุ่นดังกล่าว โดยมีผู้สอบผ่านการสอบวัดระดับ N4 และระดับ N5 ภาษาฝรั่งเศส มีนักเรียนผ่านการสอบวัดระดับความรู้ภาษาฝรั่งเศส โดยได้รับประกาศนียบัตรความรู้ทางด้านภาษาฝรั่งเศส ระดับ DELF A1 และ A2 รับรองอย่างเป็นทางการโดยกระทรวงศึกษาธิการของประเทศฝรั่งเศส จากการที่ทุกกลุ่มสาระได้ส่งนักเรียนเข้าแข่งขันในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 64 ที่ Impact เมืองทองธานี นักเรียนของเราได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ เหรียญทอง เหรียญเงิน และเหรียญทองแดงจำนวนมาก MEP นักเรียนห้องเรียนพิเศษที่เน้นภาษาอังกฤษ MEP ได้เดินทางไปแลกเปลี่ยนด้านการศึกษาและวัฒนธรรม Cross Cultural and Educational Exchange ณ ประเทศฟิลิปปินส์ โดยได้ลงนามทำข้อตกลง ให้ความร่วมมือกันในด้านการศึกษาและวัฒนธรรม ระหว่างโรงเรียน Guisan Valley National High School และโรงเรียน Cebu National Science High School เป็นระยะเวลา 3 ปี EIS โรงเรียนมีการสนับสนุนการจัดนิทรรศการผลงานครูและนักเรียนในโรงเรียนและในหน่วยงานต่างๆ เช่น การประชุม EIS International Conference Development งานสุดยอดการเรียนภาษาและการคิดวิเคราะห์ และจากการที่นักเรียนได้มีโอกาสนำเสนอ Science Show ในรูปแบบ EIS ทำให้นักเรียนได้รับคัดเลือกเข้าค่ายนานาชาติ The Second ASEAN Youth Camp Working Together for a Sustainable Future ซึ่งได้แก่นายณัฐวุฒิ ติ๊บสุภา รวมทั้งนางสาวภัทรชนิดาแซ่ปัง ได้ไปแสดง Science Show ในงานสุดยอดการเรียนภาษาและการคิดวิเคราะห์ Language Learning and Thinking Showcase ทำให้นักเรียนมีโอกาสได้รับการคัดเลือกไปเข้าค่ายเยาวชนไทยมาเลเซีย ครั้งที่ 10 ปีการศึกษา 2557 ผลที่เกิดกับโรงเรียน จากการพัฒนาการสร้างเครือข่ายและการทำงานเป็นทีม ทำให้โรงเรียนได้รับการคัดเลือกเป็นศูนย์ EIS ภูมิภาคภาคเหนือ 2. ความเป็นเลิศทางด้านดนตรี กีฬา ด้านดนตรี งานดนตรีได้รับเหรียญทองชนะเลิศอันดับหนึ่ง จากการขับร้องเพลงไทยสากลชาย การแข่งขันขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ การขับร้องเพลงลูกทุ่งชายและดนตรีไทย ในงานศิลปหัตถกรรมระดับชาติครั้งที่ 64 ระดับประเทศ ด้านกีฬา จากผลงานด้านกีฬา นักกีฬาที่ติดทีมชาติดังนี้ นักกีฬาวอลเลย์บอล มือเซตอัจฉริยะ นักกีฬาวอลเลย์บอลชายหาด นักกีฬาพุ่งแหลนได้เหรียญทองเอเชียนเกม นักกีฬาจักรยาน นักกีฬาเทควันโดได้เหรียญทองซีเกม ผลงานปัจจุบันมี นักกีฬาจักรยาน นักกีฬาเทควันโด นักกีฬาว่ายน้ำ ได้รับรางวัลเหรียญทอง เหรียญเงิน และเหรียญทองแดง จากการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ ความเป็นเลิศทางด้านคุณธรรมจริยธรรม นายณัฐวุฒิ ติ๊บสุภา นักเรียนรางวัลพระราชทานระดับประเทศ ประจำปี 2557 ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ และรางวัลเยาวชนคนเก่งรุ่นที่ 7 ปีการศึกษา 2558 ในโครงการด้วยรักและห่วงใย ในพระบรมราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้ทำชื่อเสียงระดับประเทศ โรงเรียนได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนวิถีพุทธ โดยทางโรงเรียนได้มุ่งนำหลักปฏิบัติตามหลักไตรสิกขา มาประพฤติปฏิบัติจริงในโรงเรียน หนึ่งในกิจกรรมนั้นได้รับการยกย่องจากคณะสงฆ์จังหวัดเชียงราย คือกิจกรรมสมาธิมาปัญญาเกิด โดยได้รับการอนุเคราะห์จากพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระรัตนมุนี รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงราย เป็นประธานวิทยากร จัดพระวิทยากรอบรมให้กับนักเรียน ทำให้นักเรียนมีสมาธิ ส่งผลดีต่อการจัดการเรียนการสอน นอกจากนี้ ทางโรงเรียนจัดกิจกรรมเข้าค่ายอบรมคุณธรรมจริยธรรม เพื่อให้นักเรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และจัดกิจกรรมตักบาตรวิถีธรรมวิถีไทย ให้นักเรียนรู้จักการทำบุญตักบาตรเพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมอันดีงามของสังคมไทย นอกจากนี้โรงเรียนของเรายังได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนสุจริต และโรงเรียนของเราได้เข้าร่วมการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะ 4. ความเป็นเลิศของครู ครูเกียรติศักดิ์อินราษฎร และครูสุทธิพงษ์ใจแก้ว ครูที่ปรึกษาโครงงานวิทยาศาสตร์ ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับนานาชาติ ในงาน Intel International Science and Engineering Fair 2015 ณ เมืองพิตส์เบิร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา และเป็นครูที่ปรึกษาการประกวดโครงงานจากสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ การปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย งานศิลปหัตถกรรมระดับชาติครั้งที่ 64 สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ครูรัตนาพรไสสวัสดิ์ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครูบุญเพิ่มจอมใจหาญสุดยอดครูดีตามโครงการ ครูดีมีทุกวัน จากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ครูอังคณาละออ ครูผู้สอนนักเรียนรางวัลเกียรติบัตรระดับเหรียญทอง ชนะเลิศการแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกกรุง ในงานศิลปหัตถกรรมระดับชาติครั้งที่ 64 ครูรัชดาพรปัญญานวลได้จัดการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ ที่เน้นทักษะทางกระบวนการทางคณิตศาสตร์ จนได้รับทุนไปศึกษาดูงาน ณ ประเทศญี่ปุ่นและประเทศสิงคโปร์ ครูสรัญญาวงศ์พฤกษา ได้รับคัดเลือกจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เข้าร่วมโครงการแลกเปลี่ยนด้านการศึกษา และวัฒนธรรมไทยวิสคอนซิน ณ ประเทศสหรัฐอเมริกา และได้รับทุนฝึกอบรมหลักสูตรภาษาอังกฤษ ณ ประเทศสิงคโปร์ ครูสุมนวันจันทการ ได้รับทุนจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ฝึกอบรมหลักสูตรภาษาอังกฤษณประเทศสิงคโปร์ ดำรงราชสงเคราะห์ ดำรงความถูกต้องเป็นธรรม ราชชื่นชมชูคำแซ่ซ้อง สงสารเมตตานำในจิต เคราะห์ห่างหายห่อนพ้องถิ่นนี้สถาพร